ยิง stun แล้วลากกับลาวิล จุบแล้วลากกับวีล่า รวบแล้วลากกับกิ้งกบ หรือแม้แต่ลากแล้ว warp กับโรอีแบบไหนก็โคตรโหดโคตรโกงครับ
เฮ้ยทำได้ไงอะ
นอกจากนี้ Roxie ยังเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มี skill สายจับอย่าง Agni Grab ที่สามารถจับทะลุทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นจับแย่ง buff ได้ครับ จับข้ามขื่อได้ครับ จับ God Slayer ไม่ได้ครับ โดยการจับของ Roxie นั้นยิ่งถ้าเราจับไกลจะยิ่งจับได้นานขึ้น ซึ่งสามารถจับได้นานสูงสุดถึง 2.5 วิเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ damage ของ Ultimate Skill จะขึ้นกับพลังชีวิตณปัจจุบันของศัตรู ซึ่งส่งผลให้ต่อให้จับตัวหนาก็สามารถทำ damage ได้รุนแรงเหมือนกันครับ
โอเคงับ
โดยสำหรับการ combo ของ Roxie นั้นไม่มีอะไรยากเลยครับ เริ่มจากกด skill 1เท้าไฟ กด skill 2เร่งความเร็ว กด flicker กด Ultimate Skill กด skill 2และกดโจมตีปกติแบบนี้ครับ
Easy ครับน้อนๆ
หรือว่าจะเป็นสายดักพุ่มที่เริ่มจากกด skill 1กับ skill 2รอ กด Ultimate Skill กด skill 2กด flicker และกดโจมตีปกติแบบนี้ครับ และถ้าหากเพื่อนๆกำลังกังวลว่า Roxie จะใช้ mana เปลืองจาก skill เท้าไฟแล้วล่ะก็ปัญหานี้จะหมดไปเพียงเพื่อนๆกดโจมตีปกติครับ
ฮึทำไมอะ
เนื่องจาก Roxie มี skill ติดตัวอย่าง Fire Spirit ที่การโจมตีปกติครั้งที่ 3 ของ Roxie จะทำการฟื้นฟู mana 8%ดังนั้นผมแนะนำให้ตีอากาศ 2 ทีก่อน แล้วค่อยเข้าไปตีฮีโร่แบบนี้ครับ ซึ่งนอกจากจะได้ mana แล้วยังทำให้ศัตรูติดสัญลักษณ์ลูกไฟอีกด้วยนะครับ
สัญลักษณ์ลูกไฟทำอะไรได้อะ
ก็ถ้าหากเราใช้ skill เท้าไฟใส่ฮีโร่ที่ติดสัญลักษณ์ นอกจากจะเพิ่ม damage 2 เท่าแล้ว ยังเพิ่มผลฟื้นฟูเลือด6%ต่อฮีโร่1ตัวด้วยนะครับ
อย่าบอกนะ
ใช่ครับ ถ้าโดนครบ 5 ฮีโร่สามารถฟื้นฟูเลือดได้สูงสุดถึง 30%เลยทีเดียวครับ
Oh my god
ส่งผลให้ถ้าเจอ Roxie สายถึกๆ จะแนะนำให้ออกตัดเลือดด้วยนะครับ
รับทราบงับ
และล่าสุดวันที่ 28 ตุลานี้เพียงเข้าเกมก็กดรับ skin ใหม่ Roxie ได้ง่ายๆแล้วครับ โดยสำหรับ skin อายากิจกรรมเริ่มแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
บ๊ายบายครับ